Coconut
Coconut ดิ
Coconut
หมุนอีก ดิ อีก หมุนแรงๆสิ ไหนมะพร้าวแก่เป็นไง
มะพร้าวแก่ ถ้าเราปอกมะพร้าวแก่มันก็จะข้างในมันเป็น
มะพร้าวแก่มีสีอะไรคะ
น้ำ
ต้นมะพร้าวแก่มีสีอะไร
มีสีน้ำตาลแล้วมันก็เฮ้ยเฮ้ยไส้เดือน เดือนเต็มเลยอะ
มาเรียนเกี่ยวกับส่วนต่างๆของมะพร้าว
มะพร้าว
ต้นมะพร้าวอยู่ไหนใครชี้ให้แม่ดูได้มั้ย
นั่นไงนั่นไง
พี่ตูนไปชี้มาซิต้นอยู่ไหนต้น ลำต้น
น้ำต้นอยู่นี่
ไปแตะรากรากอยู่ไหนราก อยู่ที่ดินนะ
อยู่นี่ไง
แล้วผลมันอยู่ไหน
ขนอะไรอ่ะ
ผลนะ ลูกมะพร้าวเนี่ย
อุ้ยใหญ่มาก
อันนี้เป็นผลอ่อนหรือผลแก่
ขนอ่อน
ผลอ่อนมีสีอะไร
เขียว
แล้วผลแก่มีสีอะไร
น้ำตาลค่ะ
เก่งมากแล้วอันไหนคือดอกเขา
นั่นไงสีเหลืองใช่
ยัง ดอก ผึ้งมันทำไมถึงมากินที่ดอกอ่ะมันกำลังทำอะไรอยู่ มันมากินมันมากินเกสรของดอกนะผึ้งมันจะกินเกสรของดอก
เกสร เกสร ไม่ได้
แล้วส่วนไหนที่เขามาทำน้ำตาลน่ะ
มะพร้าว
พี่ตูนส่วนไหนที่เขามาทำน้ำตาล ก็คือบริเวณนั้นแหละส่วนนั้นน่ะมันมีน้ำหวานรู้ไหม
แม่
มันมีความหวานอยู่
อันนั้นมันหอมเหมือนแตงกวาเลยอะ
น้ำตาลมะพร้าวอ่ะ นั่นนับสิว่ามีเยอะไหมมะพร้าวอ่ะ
มะพร้าวมี1 2โอ้มีเยอะมากเลยอะ
มีกี่ลูกคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ดูซิว่าเขาผสมเกสรแล้วมันจะออกมาเป็นลูกอย่างนั้นน่ะดูดิลูกเล็กๆมันอยู่ไหน กลมๆนู่นใช่ไหมนู่นกลมๆเหลืองๆนู่นโอเค
กลมๆเหลืองๆไหนอะแม่กลมๆเหลืองๆแบบ
แล้วอันไหนที่เรียกว่าก้านมะพร้าว
ก้านอยู่นี่
ทางมะพร้าวอยู่ไหนทาง
ทางเลย
นี่ไงทางมะพร้าวเนี่ยทางของมะพร้าว
แม่แต่นี่เหรอทาง
นั่นแหละใบอ่ะใบมัน
แม่แต่พี่ตุนตอบถูกกว่าหนู
ใบเขาเป็นยังไงตั้นใบเขาเป็นยังไง
ใบเขาเป็นแบบมันเป็น
ใบเป็นยังไงคะ
เขียว
มันเป็นทางออกมาแล้วก็มีแยกออกมาใช่ไหม
ใช่
มีสีอะไร
มีเฮ้ยมะพร้าวลูกหนึ่งตกลงมา
อ๋อมันเสียไปแล้ว
มันไม่ได้เสียมั้ง
เดี๋ยวตั้นเคยกินมะพร้าวยังคะ
เออ
เดี๋ยวเราไปลองกินมะพร้าวกันสิว่ามันจะมีรสชาติยังไงนะดูที่มะพร้าวที่หนูเก็บมาเป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
ก็หวานหวาน
หวานใช่ไหม แล้วพี่ตูนลองชิมสิคะอันนี้ชิมอันนี้ก่อน อันนี้เขาเริ่มกินได้ละ รสชาติเป็นไงลูก
หวาน
อืมหวานไหม
หวานนิดนึง
อ่ะลองชิมดิหวานไหม
ใช้ได้นี่สุดยอด
อืม
แต่มารู้ใช้อันนี้
อ่ะลองดูที่สามลูกมีรสชาติเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นยังไง
หวานกว่า
อืม
นี้เค็มๆนิดนึง
อืมเค็มในมือตุนละ อ่ะป้าลองชิมดิรสชาติอันนี้เป็นไงคะ
ไม่ได้เค็มนะหนูล้างมือ แต่ว่ามัน
ข้างในมันคืออะไรสีขาวๆอ่ะ
คือเนื้อ
เนื้อมะพร้าวใช่ไหมที่เขาไว้ทำอาหารขนมไทยใช่ไหมแล้วก็ทำแกง
หนูกินไข่จะแกะให้ดูนะครับทุกคน
อ่ะตั้นลองชิมอันนี้มั่ง ตั้นจะกินอันนี้เหรอ
ว่ามันเป็นยังไง นี่มันจะเป็นแบบ นี่ มันเป็นแบบเนื้อนะ
อืม ลองกินดิ
แกะดูนะ
หนูต้องใช้ช้อน
อืมใช้ช้อนอ่ะพี่ตูนเอาช้อนให้น้องมั่ง
เนี่ยมันเป็นแบบเนื้อน้ำ
อืม
เอามา
ให้น้องกินมั่ง
นี่แกะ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 เอามาให้ฉันแกะนะ
เก็บได้เลย
พี่ตูนตัวอะไรบ้างที่มันสามารถผสมเกสร ได้อะทำให้
ผึ้งกับ แล้วก็ผีเสื้อ
อืม
ดูทุกคนมันเป็นแบบ
มันจะไปกินอะไรครับ
เกสรดอกไม้
พี่ตูนไม่
อืมเก่งมาก
ว่า เกสร
ถามตั้นมั่ง
อันนี้ตั้ง
ตั้นตัวอะไรที่มันสามารถผสมเกสรให้เป็นผลได้
กับ เพื่อน
อืมเก่งมากมันไปกินอะไรคะ
ไปกินเกสร
มันอร่อยมากเลยทุกคน
อืม เกสรมันมีรสชาติเป็นยังไงคะ
จะกินให้ดู
อร่อยอร่อย
เกสรดอกไม้มันมีรสชาติยังไงผึ้งมันถึงไปกินอ่ะ
หวาน
อืมเพราะผึ้งมันต้องการความหอมอ่ะกินไปเลย
ถ้าเหมือนว่ากินได้ไหม
อืม อร่อยอ่ะ
อ่ะโอเคค่ะ กินนะเดี๋ยวไปเรียนครูปิมมานะลูกไป
แม่แต่มันเลอะมือหนูหมดแล้ว
อ่ะไปบ๊ายบาย
บาย
วันนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะ
ผลไม้
มะพร้าวภาษาอังกฤษว่า
โคโคนัท
หนูอยากกินอันนี้มะพร้าว
อ่ะกินค่ะ อืมโอเคค่ะ
Kites are flying in the sky.